เพื่อนพี่จะโดนเผาทั้งเป็นอยู่อะทางซ้าย
อ่ะ
ทางซ้าย อ๋อ อันนั้นคือบัมเสร็จแล้วเหรอ
แล้วอาอาจารย์อาจารย์แป๊บหนึ่งนะเอ่อหมอเรียกเรียกคุยแป๊บหนึ่ง
อ่าได้ครับ
ส่วนไอ้สามอาสองคันนั้นเผาทิ้งแม่งเลยครับ ไอ้คนไอ้คนข้างในก็เผาทิ้งแม่งไปเลยครับ แม่งมาทำไมก็ไม่รู้ครับ
อยู่ไหนกันนะ
อ่า <laughs> ตอนนี้อยู่บนบ้านพักตากอากาศโดนลุมสกรรมอยู่ พี่นิกกี้อยู่ไหน
เขาตามเจอ
พี่นิกกี้
อยู่แลนขาว
อยู่แลนขาวใช่ไหม
ใช่
แลนขาว
มีใครมาบ้างแล้ววะ
งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกัน
อ๋อวนลูปแล้วเหรอ
อ่าใช่แต่ตอนตอนนี้งงอ่ะว่าว่าศพมันเขาเหมือนเขาเจอแค่สามศพอ่ะแต่เมื่อกี้เนี้ยมันมีห้าเลยไม่รู้ว่าไง
แล้วเอาไงให้พี่ไปเจอโรงพยาบาลเนี่ยเหรอ
อ่า พี่มีรถเอ้ยเดี๋ยวผมไปรับก็ได้ผมไปรับก็ได้
ได้ได้งั้นพี่อยู่รอแลนขาวรอแล้วกัน
ได้ได้ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปโรงพยาบาลก่อน
เอารถใครมา
ไม่รู้ รถผมน่าจะโดนขโมยไปแล้วล่ะไม่อยู่ แล้วก็คนอื่นโดนเผาหมดเฮ้ยเมื่อกี้
ที่ว่ามีใคร
เมื่อกี้นี่พี่หลองป่ะ ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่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 
มันสีขาวของใครวะ
ใครมาแล้วบ้างมอน
อ่า เมื่อกี้นี้มีอยู่ห้าคน ก็คือมีผมหมีวอ ล็อกเก็ต อะไรวะ สตาร์บัค แล้วก็ลาวา
อ๋อ
อ่าห้าคน ก็หนีขึ้นไปอยู่ข้างบนเสร็จโดนตามเจอ หนีไปบนภูเขาอ่ะ แล้วเขาตามเจอ โดนเผารถฮะ เดี๋ยว
ภูเขาเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ขยับมาที่นั่งคนขับเลยนะ
แทบจะเออร้อยเลย
อ่า หมอนอนหน่อยครับ นอนหน่อยครับ หมอเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนะ
ลุงเพิ่งมากันเหรอ
ใช่เขาเขาชุบผมเขามาเอาผมมาไม่หมดแล้วชุบแล้วก็ปล่อยผมอยู่บนภูเขาอ่ะ
เอ้าเหรอ
แล้วผม
นึกว่ามากับสภา
อ๋อ อ่า อ่า ใช่ เพราะว่าสภาเขาว่างอยู่ผมเลย แล้วมันมีรถอีกคันหนึ่งผมเลยขโมยตรงนั้นมาเอ้ยไม่ใช่ขโมยดิ หยิบมา
ยืม ยืม
ใช่ใช่ใช่
แรกผมก็จะไปรับคุณอะแต่เห็นคุยอยู่สภาไง
อ๋อ
นึกว่าจะมากับสภาเลย
โอเค ออกมาแล้วเห็นมันหายไปหมดแล้ว ก็เลยไม่รู้ยังไงบ้าง ใส่บินหรือยังไม่รู้
ชุบ โจ๊ก คนที่ชุบหน้างานใส่บิลหรือยัง ไม่ไม่ของโจ๊กของโจ๊ก ยังไม่ใส่ครับ
อ่ะครับ โอเค
มีใครมานอนอีกไหมครับ
แต่ไม่ใช่ภายในโรงพยาบาล
ไปอยู่บนรถเขาแล้วเราไม่ลงมาล่ะ
ลงยังไงประเด็น
กดลงเลย กดลงเลย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้เพราะเขาล็อกรถ
ใครล็อกอ่ะ
มันรถเขาก็มึงบอกไปเอารถใครมา
ไม่แล้วใครมาล็อกอ่ะ
ก็รถเขามันรถเขารถ
เขาล็อกไง
JKB มอน
เอาเวน
เออแล้วมึงบอกให้พี่มานั่งที่นั่งเข้มคนขับรอถูกต้องไหม
ผมนึกว่าของใครแม่งล็อก
เออ
ยอดพ่อคุณแม่คุณเอ้ย
พี่จะลงยังไงม่อน
ลงไม่ได้ยิก
เออมันลงไม่ได้
โอเคไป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 ข้างโรงพยาบาลไปไปที่เดิมสะพานข้างโรงพยาบาล
อ๋อ
แต่อันนี้ถ้าเขาไม่ปล่อยกูลงนี่คือกูก็อยู่ยืนดูมึงโดนตีนกันไปนะเว้ย
โอเค
ไม่แล้วขับไม่ได้เหรอสตาร์ทเครื่อง
เนี่ยตอนเนี้ย
ได้พี่ได้ได้ได้
ขับนะขับได้
อ่า
อ่าขับนะขับได้เอาไปลงน้ำได้แต่กูน่าจะตุยในรถอ่ะก็ได้ก็สามารถทำได้
ไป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  ไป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 
เอ้ยมีใครมี bandage ไหมขอ bandage หน่อย
ห้าต่อศูนย์แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่มีไงเมื่อกี้นี้กำลังวัน
ไม่ใช้ไง
ไม่มี
ไม่ใช้ไง
ไม่เขายังไม่ใช้
เอาเหรออ๋อไม่ใช้อะไรเมื่อกี้นี้แม่งกดเอากด
เออ
คุณมาร์ค
เอาเลยฟากนู้นน่ะ แม่ง
ใครกด
เดี๋ยวใจจะขาด
ฟากนู้น JKB อ่ะ
ไม่ก็เราไม่ใช้ไงลุง
อ๋อ
เรายังไม่ใช้หรอครับเราใช้ตอนไหนอะ
ผมเนี่ยแหละ อยู่ๆก็ล่วงลงไป
แล้วแม่งกดยับจนแบบเชี่ยจะต่อยไงให้ตายวะ
เออเราก็เลยกด รถก็เลยกดแบบโอ้โหเยอะเลยอะ
เยอะอะแม่งเขากดยับอ่ะ แล้วแม่งนิกกี้ลงจากรถไม่ได้ <laughs> อันนี้หาจริงว่ะ
ให้พี่นิกกี้เขาไปอยู่ตรงนู้นนะให้เขาขับรถไอ้ฝั่งนู้นไปเถอะไปเถอะไปเถอะปล่อยแกไปอยู่ตรงนั้นเถอะ
คือไม่รู้หรอกว่ารถใครอ่ะมันมีอยู่คันเดียวที่มันใช้ได้ก็ซ่อมมาเลย
รถ รถใครก็รถเขา
ใครอะ
รถพี่เขา
ไม่รู้ไง ลุงยังไม่เอาไปซ่อนก็ดีไง
ไอ้ล็อกเอ้ยมึงโดนมึงโดนพี่ทอมมี่แน่มึงโดน
เออเราทำอะไรผิดวะ
มานี่มานี่มานี่
ต้องถามมาล่ะ
<laughs>
มาข้างบนมาข้างบนมาข้างบน
แล้วนิกกี้ โอ้โหลุงเงี้ยไปซ่อนก็ดีอ่ะแลกกัน
พี่นิกกี้
รถเราโดนเอาไปแล้วมาเมื่อกี้นี่รถผมไม่อยู่แล้ว
ใครเดินไปนู่น ไอ
หมีหมีหมี
หมอ พี่ละวะ
ครับครับ
พ่อผมมายัง
ยัง
ห้าแปดก็ได้
เย้
ห้าแปดห้าแปด
อืม
ห้าแปดคือ
ห้าแปดห้าแปด
ก็ห้าแปด
บอกลุงหลองว่าห้าแปด
เอ่อขอสองแปดห้าได้ไหม
โซดาไม่มีนะ
วันนี้วันนี้ลุงหลองหยุด
อ่าเพียวเลยครับเดี๋ยวเพียวเลยครับ
อะไรนะ
เพียวเลยครับเพียวเลย
เฮ้ยรถใครวะคุณคุ้นว่ะ
แล้วพี่ไม่ล็อกรถล่ะ ยังยังไม่ล็อกอีก
ล็อกดิ
ล็อกไม่ได้
ใช่ไหมจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
กดอยู่
หัวจะปวด
กูปวดหัวเลย
กูกดแล้วมันไม่ล็อก
แสดงว่าไม่ใช่รถลุง
อย่างนี้ใครเขาจะไปล็อกได้โอ้ยหัวจะปวด โอ้ย
ข้างใน จะได้ตัดกำลังไว้คนหนึ่งอยู่ข้างในไว้
โอ้ยกูหัวจะปวด
เล่นตรงนี้แล้วกัน
วิ่งไปดิลุงวิ่งไปแล้วล็อกดิวิ่งแล้วกดอยู่
วิ่งตามรถ
พี่โซเหรอ พี่พี่โซเจอร์ปล่อยคันนั้นไป
กลับมากลับมาให้หมดกลับมา
กลับมากลับมางานหน้าโรงพยาบาล
เอาตรงเนี้ยแหละ
ใจร้าย
พังแล้วเหรอ
เรียกรวมก่อนด้วยใจร้าย
ไงดีเนาะ
อันเก็บฟังให้จบเดี๋ยวรอ
เผาทั้งเป็นเลยเหรอ
อ่าถ้าถ้าจบแล้วมาเร็วๆเรามาเร็ว
โอเคโอเค
ข้างล่างหมดเลย
จะเผาทั้งเป็น
จริงอ่ะเมื่อกี้
ครับพี่วอง
ครับฮัลโหล
จะเข้าไป
ครับพี่วอง
ครับหมอ
อ่าอาจารย์เป็นห้าเป็นห้าเป็นห้า
ขอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บักไป
พี่จะโดนเผาทั้งเป็นอยู่อะทางซ้าย
อ่ะ
ทางซ้าย อ๋อ อันนั้นคือบัมเสร็จแล้วเหรอ
แล้วอาจารย์อาจารย์แป๊บหนึ่งนะเอ่อหมอเรียกเรียกคุยแป๊บหนึ่ง
อ่าได้
ส่วนไอ้สามเอาสองคันนั้นเผาทิ้งแม่งเลยครับ ไอ้คนไอ้คนข้างในก็เผาทิ้งแม่งไปเลยครับ แม่งมาทำไมก็ไม่รู้ครับ
ได้ไหมนะ
จริงว่ะ
ลงก็ไม่ได้
ลงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เผาทิ้งแม่งเลยครับ
มันก็พัง
อะไรอ่ะ What happened
รวมเลยเดี๋ยวเขาคุยกับอันนี้ก่อนเขาคุยกับหมอก่อน
ทำไมอ่ะก็ผมเป็นคนล็อกไง
เผาทิ้งแม่งเลยครับ
ไม่เผาให้เขาอดข้าวตาย
ว่าอะไรอะบัก
เมื่อกี้ไม่ได้
แต่ผมให้ข้าวเขาไปสองจานนะ น่าจะรอนานหน่อยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเขาก็เข้าไฟไม่ได้อะ
อ๋อโอเค งั้นรวม
อันนี้รออะไรเนี่ย
รอเขาคุยโรงพยาบาล
หมีหมีรวมรวมรวมนะเต็มตัวเต็มตัว
พี่จะเล่นตรงไหนอ่ะ
รวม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  ลุงล็อกไว้อย่างเดียวนะไม่ต้องซ่อมนะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว รถรถจะไม่เสียแต่ไอ้คันที่มีปัญหาคือไอ้คันอยู่ข้างล่างนู่น
เออปล่อยเขาไป อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมเขาลงแล้วคนพร้อม
เราขอปั๊มสองทีนะ
เหมือนฝูงเลยอ่ะเหมือนฝูงเลย โอ้ชิบหายเลย
ไม่มีทางเลือก
ใส่ก่อนแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เอา
เอา เดี๋ยวไม่รอเลยเหรอ
นัวกันไปนัวกันไปนัวกันไป
ใครระวังตายนะครับ
ระวังอย่าโดดเด้อตาย
อย่าโดดนะครับอย่ากดกระโดดนะ
ตำรวจเห็นปะตำรวจเราออกอะเฮ้ยถ่ายรูปก่อน แจ้ง report ตำรวจงานตำรวจดำตำรวจดำ
ยุ่งกับ story ไม่ได้นะตำรวจอะ
อุ้ยเดี๋ยวตกอุ้ยเดี๋ยวตก
โอ้โหนี่ใครเป็นใครวะเนี่ย เฮ้ย นี่ใครอ่ะ คุ้นๆนะ
อีกสองหมัด หมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปล่อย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  ปล่อยเล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ว่าไปไหนวะ
ตำรวจมาตำรวจมาแยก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 ตำรวจมา
ว่าไปไหน
ไอ้ report
เขาไม่ได้เอาออกเขาไม่ได้เอาออก เขาไม่ได้เอาออก
หน้าโรงพยาบาลก่อนหน้าโรงพยาบาล
ไปนอนเตียงกันก่อน
บาเลต้าคุณลืมใส่ชื่อผมอะครับ
เออโดนแบบพี่ขอบดิ จะเผาจะเผาให้เขาหน่อยปะ
อ่าสนอได้พี่
ครับครับขอบคุณครับ
นัวโคตรนัว แล้วที่หาคือไอ้คน ไอ้เราไม่ก็เอารถเขามาหรือเอาไปซ่อน แต่ว่านิกกี้อยู่ในรถแล้วเขาล็อกรถออกก็ไม่ได้ แล้วรถแม่งพังไปแล้ว แล้วไม่เผาด้วยนะไม่ปล่อยให้อดข้าวตาย
ไหมเดาไม่ผิดเห็นเปล่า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 
จะเข้าคุกกันหมดเลยอ่ะ
จากการคาดเดาน่าจะเข้าคุกนะ คาดเดานะนี่คือคาดเดานะ
ไอ้ไม่งั้นพี่เข้าไปเละทั้งนั้นนะ
ใช่ก็รอเข้าพร้อมกันดีเวลาจะได้พร้อมกันไง
ไม่พี่ออกมาพี่ก็ไม่โดนหลุดเพราะได้ก็มีครูดาวอยู่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือ
เข้ารอคิว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครหรอก
ก็รอเข้าพร้อมกันเนี่ย ออกมาพี่ก็เป็นตัวหลุดอีกอ่ะ
ออกมาไงเนี่ยออกมาไงเนี่ย
ก็ในเมื่อมันจะมีครูดาวไงพี่
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่าเวลา cooldown มันจะคลาดเคลื่อนไงพี่อยากให้เวลา cooldown มันพร้อมกันได้ไหมล่ะรอหน่อยนิดนึง
ไม่ให้ไม่ให้
อะไรวะโอเคโอเคโอเคได้ได้ไปรอในคุกรอก็ได้
อะไรอ่ะ ขโมยรถ
กดกด X
ทำไมกูไม่โดนนี่นั่นโดน
เอ้ามันมี เอ อี ดี เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะคะ
เดี๋ยวทำไมยังมาไม่ครบแล้วห้าคนนี่กี่คนแล้ววะสาม นิกกี้แม่งเข้าไปก่อนโอ้ยกว่าจะชุบกว่าจะเกิดกว่าจะอะไร อ๋อผมจะพูดนี่คือมาร์สมาร์เมโล กลุ่มปลาไม่ใครไม่จำใครไม่ได้แล้วที ห้าคนแล้ว หมอไม่มาหมอไม่มีของอีกกู ตัวหลุด
อ่าคุณหมอครับหมอ
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
<laughs> อย่างที่อ่ะบอกเลยเมื่อกี้
ออกมาได้ไงเนี่ย
มึงอ่ะมึงอ่ะไม่ต้องพูดอีมึงอ่ะไม่ต้องพูด
ตำรวจโดน report เด้อ
อะไรนะ
พี่ทำให้ตำรวจโดน report เด้อ
โดน report เรื่อง
ก็เอาพี่ออกอ่ะ
เอ้าก็พี่ขโมยรถ
ก็เอาออกไม่ได้เพราะมันมันเป็น story
อ๋ออันนี้ไม่รู้ว่ะ
ไม่เขาแจ้งความ
ไม่ใช่เขาบอกแล้วเขา report
report ได้ไง
ไปซื้อข้าวก่อนแบบ
พี่ขโมยรถอ่ะ
report ตำรวจอ่ะ
ซื้อเผื่อไว้ก่อน
ใช่
ไม่ใช่กฎเมืองกฎตำรวจ
นั่นแหละ เขาเลยบอกว่าเขาจะ report ตำรวจ
คือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ความผิดพี่เว้ยความผิดมันอยู่นี่
มันไม่เกี่ยวกับพี่อันเนี้ยที่เขา report ว่าเขาจะ report เขา report ตำรวจ
จะ report ตำรวจ
report ตำรวจทำไมตำรวจไม่ได้ผิดอ่ะ
ตำรวจผิดตำรวจเอาพี่ออก
ตำรวจผิดเอาพี่ออกจากรถพี่พี่ติด story อยู่
อ๋อ
ครูขโมยรถไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่เอาออกจากรถไม่ได้ไง
แต่ว่าพี่ขโมยรถจริงแต่เขาไม่ได้แจ้งความให้พี่เอา
เออ
ออกมาไง
อ๋อมันต้องมีการแจ้งความเกิดขึ้นเนี่ยเหรอ
ถูกถูกเขาเขาต้องแจ้งความ
อ๋อมันเลยเดือดในทวิตใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่พี่เขา
อ๋อ
เขาเอาพี่ออกโดยพลการ
ไม่เห็นทวิตเลยว่ะ
เมื่อกี้ไงก็บอกว่าเอ้ยขโมยขึ้นขโมยได้ไง พี่ก็แค่หาทางช่วยหาหาหาทางออกเองอ่ะแล้วให้พี่ทำไงอ่ะน้องโดนตีนพี่ก็ต้องหาทางดิ้นป่าวะ
อันนี้คืออันนี้คือเขาปล่อยเขาจะปล่อยพี่ตุยในรถแล้วค่อยเอาพี่ออก
ใช่ใช่คือพี่บอกเผาเลยเผาเลยแม่งก็ไม่เผา
ผมก็บอกแล้วว่าเผา
เออเผาไปเลยกูจะได้ตุยจะได้ไปนอนโรงพยาบาลอ่ะก็ไม่เผา
ไม่ไงเดี๋ยวรถเขาเสียไง เขาจะปล่อยให้พี่
ใช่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 
เขาจะปล่อยให้พี่อดข้าวตาย
ใช่
สวัสดีครับชโดใช่หรือเปล่า ชัดเลยชโด
เออสงสารน้อง
สงสารพี่
ชัดเลย
จ้ะ
ดีครับชโดโดนทั้งโดนทั้งเงินแดงโดนทั้งปูนเลย
เงินแดงด้วยเหรอ
ก็เขาเขียนไว้ขึ้นไปสองอันอ่ะ
ถามถาม
ขายจุดขายจุดด้วยแล้วก็หนึ่งแล้วก็ปูนหนึ่งถุง
นะหัวหน้าแก๊งพาไปเกมครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่มีปูนในตัวแล้วครับไม่มีอะไรครับโดนสมรู้ครึ่งหนึ่งครับเกี่ยวผมเลย
ทำไมโดนอ่ะ
มันมันโดนค่าสมรู้ครึ่งหนึ่งครับพี่
โอ้โหครึ่งครึ่งหนึ่ง
แล้วพี่ขอบโดนกี่นาทีวะน่ะทางนั้นอ่ะ
ดูครับผมโดนไปสามสิบห้า
ไม่แล้วแล้ว
ไปขายยากันมาเหรอไปขายยากันมาเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ไงอ่ะ
ไม่รู้เลยครับตอนนี้ผมงงเลยครับ
โอ้ย
บัตรไงไม่ใช้บัตรก็อยู่ยาวอ่ะ
ดีทุกคนมีผมแล้วสบายขึ้นแล้วทุกคนโชคดีบาย
ชโดเอ้ยพี่ขอบก็สามห้าป่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไมแกโดนลากไป
ได้จะหกสิบเปล่า
ไม่
ใช่
ถ้าถ้าเกิดชโดโดนสามห้าพี่ขอบต้องโดนเจ็ดสิบเพราะว่าชโดโดนครึ่งเดียว
อ๋อเออว่ะเออใช่
เฮีย
ครับโชคดีครับโชคดี
เปิด
การให้สนุกครับ
เปิดเปิดคอมให้เปลืองไฟนะน่ะชั่วโมงนึง
เพราะเพราะจะออกไปสามสิบนาทีแล้วค่อยมารับโทษที่ห้าที
จะบอกบอกว่ามีบัตรอันเจลอะแต่ลูกน้องจะเอาบัตรมาให้หรือเปล่า
ประเด็นคือหัวหน้าเข้ามาแต่หัวหน้ายังไม่เข้ามาเลยไม่ใช่หรอ
นู่นนะอยู่ห้องข้างล่างอยู่ไอ้ขั้นอยู่คุกคุกนู้นอะไอ้ห้องข้างล่างไม่ใช่ไม่ใช่คุกคุกเล็กคุกเล็กคุกเล็ก
คุกในสอนอเหรอ
ใช่ใช่เห็นลงไปในคุก
ใช่เห็นโดนลากลงไปอยู่
ไม่เห็นเรียกคนนั่งข้างมึงลงไปคุยมั้งเลย
แต่อ้าวแสดงว่าเขายังไม่เข้ามาในนี้แสดงว่าต้องมี
เอ้ย
อันเจลไปแล้ว
ขออนุญาตนะ ให้ขออนุญาตนะ ถ้าปกติแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าสองฝ่ายอ่ะ ปกติเขาจะแยกคุกกันไม่ใช่หรอ ถ้ามี story อ่ะ
ที่จริงถ้าถ้าตามตามจริงนะถ้าที่หลายๆเขาก็ใส่ได้นะใส่ใส่ใส่ไอ้นั่นใส่ใส่คุกเดียวกันได้ครับ
อ่าแล้วก็จัดจัดกันในคุกอีกแล้วก็มีตำรวจมาห้าม
แต่ซัดหรืออะไรก็ค่อยอีกเรื่องนึงใช่ไหม
ครับ แต่ตอนตอนที่เขาแยกสองคุกเพราะว่าตอนนั้นมันมันยังไม่ลงตัวครับ ยังไม่ลงตัวยังไม่ชัดเจนก็เลยแยกคุกกันไว้ก่อน
อ๋อโอเค
ผม
โอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกำลังสงสัยอยู่ว่าใส่รวมกันมันไม่เละเหรอ
ครับผมอยู่ตรงนี้ เข้ามาก็ทักทายผมได้ผมอยู่ตรงนี้เสมอ รอ เสมอนะครับนะครับ
เป็นการตัดไปได้สองคน
ได้ครับสู้ๆครับ
โอ้ยหัวหน้าคุณนะต่อยตึงอยู่นะเล็งแต่ดูท่าน่าจะเล็งแต่ผมอะน่าจะเห็นชัดสุดมั้ง
ใครหัวเด่นๆก็เขาน่าจะเลือกคนนั้นนะครับ
งั้นงั้นพาวอ่าตอนนี้
ลาวาติ๊กตอก
สี่
ขอบคุณครับ
พาวสองคันพอที่เหลือไปโรงพยาบาล
อ่าถ้าเกิด TikTok ผมด้วยไหม
พี่แซลมอนอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังมงมัวไอ้หัวเขียว
อ๋อ ไม่ใส่ไอ้นี่ไงจำไม่ได้
ๆโดนซัดล่วงไปหมดแล้ว
แซลมอนติ๊กตอก
โอเคครับ
ครับ
ต่อไปก็
นั้นไปหน้าโรงพยาบาลนะ
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
ตายเปล่า
ตายเอากูไปด้วย
เอาเอาแซลมอน
เออ เก็บเก็บเก็บไอ้นี่กันอ่ะ